สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังมาพายเรือนะครับ อยู่ที่หาดสอกัน นะครับ วันนี้ เราพายเรือครับทิศนายทิศกำลังลงเรืออยู่นะครับ เป็นนักประดาดำน้ำอยู่ สองนาย นะครับ โอ้ยกำลัง ดำน้ำโอ้โห ตอนนี้พายเรือคายักกันอยู่ ที่หาดสอนะครับ ตอนนี้นายท้ายของเราเป็นเด็กชายธารนะครับ กับหัวเรือ นายเรือนะครับ เป็นเด็กชายทิศเป็นนักสำรวจน้ำนะครับ เอาตอนนี้ทำไมครับ ตอนนั้นลงดำน้ำอีกแล้วครับ ลงมาดำน้ำอีกแล้ว โอ้ เออ เออ โอ้ ตอนนี้ก็คือมันสนุกสนานมากครับ เพราะว่าเรือ เราทิ้งเรือกันแล้วครับ ตอนนี้ โอ้ย นะนี่เป็นเรือ คายักนะฮะเราพายที่หาดสอ วันนี้วันที่5นะครับนะ วันนี้5 ธันวาคมวันพ่อนะครับ อ่ะ ว่าน้องทานพูดหน่อยครับสนุกไหมครับ
ก็มากเลยครับ
สนุกนะครับ
สนุกมากที่สุดที่เคยมาเกาะหาดสอเลยครับ
เรา สนุกไหมครับที่ครับ
สนุก
สนุกไหมครับ เอาจะขึ้นไหมนะทิศทานอุ้มน้องหน่อยดึงน้องขึ้นมา ดึงไอ้ตัวเล็กขึ้นมา โอ้ยดึงมันขึ้นมา ดึง ขึ้นมา
พี่ไว้
ดึงได้ไหม ขึ้นได้ไหม โอ้โห เขาจะขึ้นกันได้ไหมครับ
จับมือกันไว้
ขึ้นได้ไหมครับโอ้โห
ไว้
โห
จับมือกันไว้
เขาช่วยชีวิต นักเรือดำน้ำได้สำเร็จหนึ่งนายนะฮะ เพราะว่าโดดลงไปแล้วขึ้นไม่ได้นะครับ นักเรือประดำน้ำของเรา หนึ่งนาย
Goodbye brother.
โห มันมากครับ
กัปตัน
ครับผม
ขึ้นมาบนเรือหน่อย
โอ้
พายเรือแต่พวกเราเป็นนักดำน้ำ
โอ้โห ดำน้ำ
เป็นนักประดำน้ำพาย
นะครับ เอาลงไปแล้วครับ ลงไปทำไมครับเนี่ย โอ้โหลงไปครับ นักดำน้ำของเรา โอ้โหสุดๆครับ เอาขึ้นมา โอ้โห ขึ้นได้ไหมครับเนี่ย ขึ้นแล้วก็ดำอยู่นะครับ ก็ไง วันนี้เราจบกันนะฮะที่หาดสอแค่นี้ก่อนนะครับ นะเดี๋ยวเราก็มีคลิปใหม่ๆให้ดูกันเลยเอาขึ้นเรือกันครับ โอเคครับบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนที่บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายทานบ๊ายบาย